เปรียบเทียบได้ชัดมากงานนี้มีหน้าหงาย ระหว่างอุ๊งอิ๊งกับประยุทธ์ ความหวังกับความสิ้นหวัง ปฏิบัติการโรดโชว์ของพรรคพลังประชารัฐที่ชลบุรีมีแรงบันดาลใจมาจากปฏิบัติการตีหนูไล่งูเห่าของครอบครัวเพื่อไทยที่ศรีสะเกษอย่างเด่นชัด ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายอันเป็นเนื้อหาของการเคลื่อนไหว หากบรรยากาศที่ศรีสะเกษจะละลานตาเพราะแจ็คเก็ตฟิล และเสื้อยืดสีแดง บรรยากาศที่บริเวณศาลากลางชลบุรีก็ละลานตาด้วยแจ็คเก็ตฟิลและเสื้อยืดขาว ไม่เพียงแต่นายสุชาติชมกลิ่นจะเน้นย้ำปริมาณการมาของประชาชนโดยวัดผ่านการเตรียมเก้าอี้ไม่ต่ำกว่า 10,000 คนเท่านั้น หากยังยืนยันแลนสไลด์ที่ชลบุรีอย่างหนักแน่น ที่ตามมาก็คือข้อสังเกตที่พรรคพลังประชารัฐเคยมีต่อปฏิบัติการตีหนูไล่งูเห่าในเรื่องแจ็คเก็ตฟิลในเรื่องเสื้อแดงกำลังกลายเป็นคำถามย้อนกลับไปยังโรดโชว์โดยอัตโนมัติ คำถามอันเกิดขึ้นในหมู่สื่ออย่างฉับพลันทันใดก็คือเหตุใด ความคึกคักของโรดโชว์ที่ชลบุรีจึงไม่ทัดเทียมกับตีหนูไล่งูเห่าที่ศรีสะเกษ กระทั่งเกิดข่าวลือว่าทุ่มทุนสร้างไม่ต่ำกว่า 10 ล้าน คำถามนี้ไม่เพียงแต่เปรียบเทียบกับความสำเร็จของครอบครัวเพื่อไทย หากยังถามตรงไปยังพรรคพลังประชารัฐด้วย ปมเงื่อนอันนำไปสู่การเปรียบเทียบอย่างสำคัญมิได้วัดกันที่ปริมาณ การเข้าร่วมของประชาชน เพียงอย่างเดียวหากวัดกันที่แม่เหล็กอันดูดดึงให้กลายเป็นข่าว ระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและนายสุชาติชมกลิ่นว่าดำเนินการไปอย่างไร ลำพังนางสาวแพทองธารชินวัตรเมื่อนำมาวางเรียงอยู่เคียงกับภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและมองทะลุ ไปยังภาพของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็สร้างความต่างเป็นอย่างสูง ยิ่งเมื่อมีนายณัฐวุฒิใสยเกื้อมาเป็นตัวชูโรงประสานกับภาพของนายพานทองแท้ชินวัตรภาพของนางสาวแพทองธารชินวัตรยิ่งทำให้สีสันของครอบครัวเพื่อไทยอลังการมากกว่า เมื่อวัดจากพื้นที่ของข่าวสารผ่านสื่อยิ่งเป็นความต่าง มองจากบรรยากาศโรดโชว์ย้อนกลับไปยังบรรยากาศตีหนูไล่งูเห่าก็มองเห็นการปะทะและความต่างในทางการเมืองระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยอย่างเด่นชัดเป็นภาพระหว่างความเก่ากับความใหม่เป็นภาพแห่งความสิ้นหวังหดหู่กับภาพแห่งความหวังและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง นี่คือเงาสะท้อนหากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในอนาคตอันไกล โดยประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า เก่าแล้วความสามารถไม่มี ฝีมือไม่ถึงผลงานการบริหารงานผ่านไป 8 ปี พิสูจน์แล้วว่ายังไงก็ไปไม่รอด พอเถอะกลับบ้านไปพักผ่อนเป็นดีที่สุดแล้ว ถ้าแพ้เด็กรับรองว่าได้เอาปี๊บคลุมหัวแน่นอน ระบอบประยุทธ์ก็คือระบอบเผด็จการจอมลวงโลกนั่นเอง รัฐธรรมนูญที่สร้างขึ้นมาก็หวังต้องการจะเป็นนายกเอง เลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนจะอยู่แบบเจริญหรือลำบากก็เลือกกันเอาครับ บางกลุ่มบางคนบางพวกตาสว่างรู้แจ้งกันหรือยังล่ะ ขอให้กรรมสนองมันเร็วๆ สำหรับคนแบบนี้ประเทศไทยจะได้อยู่แบบเจริญเสียที 8 ปีที่ผ่านมายังไม่พอสำหรับลุงตู่อีกหรอ ประชาชนจะอดตายกันอยู่แล้ว ข้าวของแพงทุกอย่าง ยอมรับเถอะค่ะ ว่าลุงทำไม่ได้ ชายชาติทหารจริงๆ ต้องยอมรับความจริงได้ ไม่ใช่หน้าด้านแถไปวันๆ 8 ปีที่ไร้จิตสำนึกส่วนรวม พอเริ่มจะหมดวาระ สร้างฝันหลอกสลิ่มหน้าโง่ต่อ ควายยังฉลาดกว่าสลิ่มหลายเท่า คือมันรู้ไหมว่ามันทำบาปให้แก่ประชาชน เป็นบาปอย่างแรงและทั่วถึง ถ้ามันยิ่งโกงเลือกตั้งเข้ามาอีก ก็เป็นกรรมของประชาชน แต่ว่าเป็นบาปของมัน เดือดร้อนกันไปทั่ว ทำโพลเลยครับว่าประชาชนชอบใครกันแน่ เกมพลิกสูตรหาร 500 ทำท่าจะไปไม่รอด ศึกลำปาง สะท้อนไม่เอารัฐบาล พรรครัฐบาลพรรคเล็กส่อสูญพันธุ์ สูตรคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อหาร 500 ทำท่าว่าจะไปไม่รอดแล้ว ไม่เหมือนอย่างที่ผู้มีอำนาจคิดคาดการณ์ เพราะหลังจากสมาชิกรัฐสภา ฝ่ายรัฐบาลและสวโหวตเห็นด้วยกับข้อเสนอกันมาธิการเสียงข้างน้อย แทนที่จะเห็นด้วยกับสูตรหาร 100 ที่กรรมาธิการเสียงข้างมากเสนอ แค่ไม่ถึงสัปดาห์กระแสก็เริ่มเปลี่ยนไป พรรคขนาดกลางค่อนข้างเล็ก พรรคขนาดเล็กค่อนข้างจิ๋วเริ่มได้สติ มองเห็นปัญหาแล้วว่าสูตรหาร 500 ไม่ส่งผลดีกับตัวเองเท่าใดนัก เผลอๆอาจถึงขั้นสูญพันธุ์เสียด้วยซ้ำ อย่างพรรคชาติไทยพัฒนา แกนนำออกมาพูดตรงๆว่าสูตรหาร 500 ทำให้พรรคตนเองเสียเปรียบ ทั้งยังทำให้พรรคขนาดกลางและเล็กบางพรรคที่ชื่อเสียงยังไม่เป็นที่รับรู้ของประชาชนมากนัก อาจจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลย หรืออย่างพรรคไทยรักธรรมที่มีสส1คนก็ยอมรับไม่ว่าจะสูตรหาร 100 หรือ 500 พรรคเล็กก็แทบไม่มีความหวังจะได้สสบัญชีรายชื่ออยู่แล้ว ผิดกัน แต่สูตรหาร 500 จะยิ่งทำให้การเมืองหลังเลือกตั้งวุ่นวาย สับสนหนักกว่า ถึงร่างกฎหมายจะต้องส่งกลับไปให้กกต.พิจารณาอีกครั้งว่าสูตรหาร 500 ทำได้หรือไม่ แต่สุดท้ายจริงๆทุกอย่างคงต้องไปตัดสินชี้ขาดในชั้นพิจารณาวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ มีความเป็นไปได้ว่าอาจพลิกสูตรกลับมาอีกตลบ กระแสรัฐบาลประยุทธ์ตกต่อเนื่องไม่หยุดถูกโยงเข้าผลเลือกตั้งซ่อมเขต 4 ลำปาง ที่พรรคเศรษฐกิจไทยพ่ายแพ้ให้กับพรรคฝ่ายค้านเสรีรวมไทย ชนิดยับเยิน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านำพรรคเศรษฐกิจไทยประกาศตัดขาดจากรัฐบาลในทันที เพื่อความชัดเจนในจุดยืนทางการเมือง ถึงเวลาเลือกตั้งใหญ่ประชาชนจะได้ไม่สับสนว่าอยู่ฝ่ายไหน กลุ่ม 16 สส พรรคเล็กเริ่มความเคลื่อนไหวเอาใจออกห่างจากรัฐบาล ด้วยมองว่าผลเลือกตั้งซ่อมลำปาง คือกระจกสะท้อนชั้นดีว่าประชาชนยึดหลักการเลือกข้างฝ่ายค้านไม่เอาฝ่ายรัฐบาล ในสถานการณ์แบบนี้ต่อให้แก้ไขกติกาคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารด้วย 500 พรรคเล็กร่วมรัฐบาลก็ยังหืดจับ เพราะถึงอย่างไรประชาชนก็ไม่เลือกพรรคที่ข้องแวะกับฝ่ายอำนาจปัจจุบันอยู่ดี แน่นอนว่าทั้งกรณีพรรคเศรษฐกิจไทยและกลุ่ม 16 สสย่อมส่งผลสะเทือนไปถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เด็ดหัวสอยนั่งร้านของพรรคฝ่ายค้านให้น่าระทึกขวัญมากขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งล่าสุดนายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 ได้กล่าวว่า ผลการเลือกตั้งซ่อมสสลำปาง เขต 4 เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้สมัครสสพรรคเสรีรวมไทย ชนะเลือกตั้งอย่างพลิกความคาดหมาย สะท้อนให้เห็นว่าเป็นคะแนนจากความรู้สึกของประชาชนจริงๆ ไม่มีการซื้อเสียงมาเกี่ยวข้อง เพราะซื้อไปก็ไม่คุ้มเนื่องจากไม่รู้อายุรัฐบาลจะอยู่ครบวาระเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 หรือไม่ ประชาชนลงคะแนนโดยยึดหลักการเลือกข้างฝ่ายค้านไม่เอาฝ่ายรัฐบาล ส่งใครมาก็ไม่เลือก สะท้อนความนิยมรัฐบาลตกต่ำอย่างหนัก หากตนเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย และคิดจะเล่นการเมืองต่อไป จะประกาศตัวให้ชัดเจน ไม่ยืนอยู่ฝ่ายรัฐบาลอีกต่อไป ส่วนท่าทีกลุ่ม 16 คงต้องหารือถึงท่าทีการอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไป ในวันที่ 18 กรกฎาคม จะนัดหารือสสกลุ่ม 16 เพื่อประเมินผลการเลือกตั้งซ่อมสสลำปาง และท่าทีจะอยู่ร่วมรัฐบาลกันต่อไปหรือไม่ ทั้งนี้แม้จะแก้ไขกติกาคำนวณสสบัญชีรายชื่อให้หารด้วย 500 ช่วยพรรคเล็กมีโอกาสต่อสู้มากขึ้นในการเลือกตั้งสมัยหน้า แต่ไม่ได้การันตี พรรคเล็กจะได้สสกลับเข้ามาอีก ผลเลือกตั้งซ่อมจังหวัดลำปาง ปรากฏชัดเจน ประชาชนเลือกข้างฝ่ายค้านไม่เอารัฐบาลเลย ดังนั้นต่อให้เปลี่ยนกติกาเป็นหาร 500 พรรคเล็กก็ยังลำบากมาก ไม่ต้องคิดไปถึง 70,000 คะแนน เอาแค่ 4-50,000 คะแนน ก็ยังลำบากในสถานการณ์ที่ประชาชนเลือกอยู่ขั้วฝ่ายค้าน เท่าที่คุยกันเบื้องต้นโอกาสไปต่อของรัฐบาลคงลำบาก พรรคเล็กต้องทบทวนท่าทีให้ดีถึงการจะอยู่ร่วมรัฐบาลต่อในขณะนี้